สวัสดีครับ ก็วันนี้กับผม Plern Zone ครับ วันนี้อยู่กันในเกม Pocket Pixel Challenge ครับ เกมโปเกมอนมือถือออนไลน์นะครับ ก็อัปเดตใหม่นะครับใน store ไทย ก็สำหรับน้องคนไหนที่ถามหาเกมแนวนี้นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดใต้คลิปกันได้นะฮะ ก็ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยกัน อ่ะ เราไปดูระบบเกมกันครับว่ามีอะไรอัปเดตกันมาบ้างครับ อ่ะ มาถึงก็ แนะนำตัวนะครับกับศาสตราจารย์โอคิดนะครับ เป็น อี วี นะ โอ้ไม่ได้เล่นเกมแบบนี้นานมากนี่ครับ อ่ะ ตัวละครนะครับก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ชายห้าคนหญิงห้าคนนะครับ ตามเจนต่างๆนะ โคตรเจ๋งเลยว่ะ เอาสีเขียวแล้วกันนะ เดี๋ยวตั้งชื่อครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อย อยู่เซิร์ฟหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับเซิร์ฟใหม่ อ่ะ นี่ครับ Pocket Pixel แล้วก็ Challenge นะฮะ อ่ะ มาถึงครับ ก็จะอยู่ในบ้านเรา ตัวเกมเนี่ยก็ จะเป็นเกมแนว อ่า ส่วนของพวก Game Boy Advance Game Boy Color เนาะ แต่ว่าระบบเกมข้างในเนี่ยนะครับ จะเป็นระบบออนไลน์นะฮะ มีกิจกรรมออนไลน์เหมือนเกม อ่า พวกโปเกมอนออนไลน์ต่างๆ ที่เป็น Turn Based เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเลยครับตรงนี้ ก็วิธีเล่นง่ายๆครับ ตรงนี้ฟีเจอร์ต่างๆเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูอีกทีนึง แต่ว่า เราต้องทำ quest ก่อน กดไปที่ขวามือครับ จะมีคำว่า Mission ก็ไม่ต้องตกใจว่าจะเล่นไม่ได้ครับ เรามี Mission Auto ให้นะครับ เกมนี้ก็สามารถกด Quest Auto ได้เลยนะ นี่ครับ เลเวลขึ้นละ ไอเทมนะครับ ของต่างๆนะครับ จะลักษณะคล้ายๆกันกับตัวเกมโปเกมอนแบบ original นะ ที่อยู่ในพวกเกมบอย พวก Advance อะไรพวกนี้ครับ พวกภาคต่างๆครับ เกมบอย ตั้งแต่โปเกมอน Yellow Red Green Blue นะครับ Soul Silver Emerald อะไรพวกนี้ครับ Black White ก็รวมอยู่ในภาคนี้นะครับ คุยก่อน เอาเจอกับคู่แข่งครับ ไอหัวแดง Silver ไอหัวแดงนะแต่ชื่อ Silver นะ เข้าไปในแลบครับ อันดับแรกก็ไปเลือก starter กันก่อน อ่ะไปดู starter ซิว่ามีกี่ตัว เลเวลสาม อ่ะ choose โปเกมอน อ่ามีโปเกมอนให้เล่นถึงเจ็ด generation ครับ ก็มี gen หนึ่ง gen สอง gen สาม gen สี่ gen ห้า gen หก gen เจ็ด ถ้า gen เจ็ดก็จะเป็นอ่าอัปเดตสูงถึงอ่าสูงสุดถึงภูมิภาคออโรราเนาะ ก็ gen แปดกับ gen เก้ายังไม่ขึ้นมานะครับ ก็อาจจะมีอัปเดตในอนาคต ถ้าในบรรดาเจ็ด gen นี้เนี่ยอืมผมก็ชอบหลายตัวเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือก gen กบแล้วกัน <laughs> อันนี้จะเป็น เอ๊ะนี่ตัวไหนนะนี่ เอาเคโรมัตสึแล้วกัน กบเทพ อ่ะผมเลือกกบเลยนะครับตรงนี้ เป็นธาตุน้ำ อ่ะใช้ตัวนี้ไป อ่ะทำ quest ต่อครับ กด quest ขวามืออย่างเดียวเลยนะ เกมนี้เล่นโคตรง่าย เลเวลสี่แล้ว อ่ะไปที่ระบบเมนูครับ แล้วไปที่โปเกมอนครับ เขาจะสอนการอัปเกรดนะครับ อ่ะอันดับแรกก็จะให้เรากด follow ก่อนนะครับ ตัวเกมสามารถเอาโปเกมอนมาเดินตามหลังได้นะครับ เหมือนภาค original เนาะ ก็เดินตามหลังตามปกติ ใครที่ถามหาเกมโปเกมอนนะครับ อ่า สไตล์ดั้งเดิมนะฮะ แต่ว่ามีระบบออนไลน์เล่นกับเพื่อนได้ในเกมนี้ตอบโจทย์นะครับ Pocket Pixel Challenge อันนี้จะมีของแจก โอเค มี potion แจกหนึ่งขวดครับ มาสู้กับหัวแดงด่านแรกเลย จัดไป เป็นมัน เป็นนิวร่านะครับ มาส่งไปเลยครับ เคโรมัตสึ ฉากต่อสู้ก็จะเหมือน original game เลยครับ ใช้ได้ คำรามก่อน สวิส ไปที่ท่าโป๊ะเข้าหัวไป สิบสี่ ก็ ฉากต่อสู้ตัวละครไม่ได้แข็งทื่อนะครับ ยังมีการขยับตัว จะมีแค่ฉากหลังที่เซตแบบ ปกติไว้ แต่ว่าตัวโปเกมอนเนี่ยจะมีการ movement อยู่ตลอดเวลานะ ก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ใครที่ชอบเกมสไตล์แบบนี้ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ครับ นี่ นะ level up ครับ อ่ะเลเวลขึ้นนะเลเวลห้าแล้วนะครับผ่าน มาทำ quest บนรัวเลย เดี๋ยวระบบเกมหยุดให้เราเช็คแล้วเดี๋ยวค่อยรีวิว feature เกมกัน มาไปที่เมนูครับ กาชาปองอ่ะมาแล้วครับ สุ่มกาชา ฟรีหนึ่งอัน ฟรีหนึ่งครั้งนะ นี่ก็ฟรี ให้เลือก gen ครับ แล้วก็กดฟรี gen หนึ่งไปก่อนเลย เราเกิดจากยุค gen หนึ่งปังเข้าไป ยัดมา เป็น อี วี โอเค อ่ะ ได้ อี วี มานะครับ จัดมา เล่นต่อเลย ได้ Rare Candy แบบเล็กมาห้าอัน อ่ะ ระบบมีปลดล็อกเพิ่มเติม ไปที่โปเกมอนครับ ไปที่ อี วี นี่เขาจะสอนเรื่องการอัปเกรดเลเวลครับ โดยใช้พวกลูกอม นี่ครับ มันก็จะเพิ่มเวลแค่นี้เองง่ายๆ อ่ะ เราก็กดออกไป ทำ quest ต่อ Pocket Pixel Challenge นะครับ เจอลุงนะลุงส่งลัตต้ามา นะครับ ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่หาเล่นยากมากๆนะครับ มันหายไปนานมาก กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะมีระบบ automatic ด้วยนะครับ ให้ อ๋อ เรามีท่า bubble แล้วใช่ไหมเนี่ย คือ skill โจมตีใส่ฝ่ายตรงข้ามอะเอฟเฟกต์มันสวยขึ้นนะ เห็นไหมเอฟเฟกต์ที่ตีใส่ฝ่ายตรงข้ามสวยขึ้น แล้วก็ตัวละครแบบ มีความแบบว่าโดน damage แล้วแบบอย่างเงี้ย จะพูดว่าไงเดียคือมันมีเอฟเฟกต์เหมือนกระแทกอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันดูโอเคสวยขึ้นนะครับ ไม่ได้แบบแข็งทื่อเหมือนภาคปกติที่แบบแค่เฉยอะไรเงี้ย ตีแค่เฉย อย่างเงี้ยดูเอฟเฟกต์ bubble นะ ก็คือลอยจากตัวมันไปหาตัวเขาเนี่ย อย่าง Speed Star ของอีวุยก็ลอยจากตัวมันมาตัวเราอย่างเงี้ย ก็ถือว่าสมจริงอยู่ สวยใช้ได้ครับ ถ้าระดับพิกเซลได้ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้เลย ระบบเกมค่อนข้างดีครับ แน่นดีอ่ะไปที่กาชาปอง นี่ครับ จะมีกาชาปอง held item กดฟรีครั้งหนึ่ง กดไป กดฟรีได้หมดเลยนะครับ กาชาปอง แล้วก็ เอฟ จี สักตัวหนึ่ง Rare Candy ห้าอันอืม ได้ปลามา ปลาเล็กปลาน้อย ส้มปลาน้อย อ่ะ ไปที่แลบก่อนอีกรอบหนึ่งครับ ก็ติดตามข่าวสารได้ครับ ผ่าน Discord Facebook ด้านซ้ายมือได้ กดคุยไปอย่างรวดเร็วครับ อ่ะ ได้อู้ได้หมื่นหนึ่งเหรอ อ่ะ กลับไปที่แลบเนาะ อ่ะ ไปเรียนรู้วิธีการจับโปเกมอนครับ ก็จะได้ quest อ้าว อยากจะดวลเหรอเพื่อน อ้าว ไม่ดวล อ่า มีขวางทางหนึ่ง นี่สอนการจับโปเกมอนครับ เออให้จับรัตต้ากันเลยเหรอ ไอ้โดรัตต้าเหรอ ไปที่ทุบครับ แล้วก็ไปที่คลาส ไปที่บอล ปรับ ถ้าช่วงแรกๆก็จะจับง่ายหน่อย เรียบร้อย ได้เจ้าหนูรัตต้ามา อ่ะ เรียนรู้เรียบร้อย อ่ะ ไปที่เมนูครับ สอนเราต่อครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องในส่วนของการอัปเกรดนะครับ นี่ การอัพ rank นะครับ นี่มันก็จะเปลี่ยน rank ไปเรื่อย เป็นระดับบวกหนึ่งบวกสองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้ก็อัพเลเวลได้ อัพอีวีรอด้วยนะ ไอ้ปลาพวกนี้ก็อัพได้ครับ โอเค เต็มนะ อันนี้คือเต็มนะ โอเคครับ ไปต่อ นี่ ได้สู้แล้วครับ ระหว่างทาง โอ้ เจอเนทีนี่ นกพลังจิตนะครับ ใช้ท่าบับเบิ้ล นี่เจอฮาบี้ เอ้า เฮ้ย โดนนะครับ ใช้ท่า Quick Attack เรียบร้อย skill ไม่ให้ได้เปลี่ยนต้องเป็นธาตุไฟสู้เมื่อกี้ อ่ะ ในทีออกมาแล้ว ใช้ท่าบับเบิ้ลเลย เรียบร้อยหกสิบ ล่วงเลยทีเดียว จอด ได้ดาวขึ้นมา อ่ะ โอเค ไปที่ Mission อ่ะ Quest มาแล้วนะครับ ก็จะมี Main Quest Side Quest Daily Quest แล้วก็ Quest Bounty ซึ่ง Quest แต่ละอันเนี่ย เมื่อทำแล้วจะได้ อ่า ไอเทมด้วยนะครับ เป็นของรางวัลเงี้ย โหได้พีตั้งร้อยหนึ่งอ่ะ อย่างนี้เลเวลขึ้นไว แนะนำให้ทำ Quest นะฮะ รายวันให้หมดนะครับ แล้วเลเวลคุณจะขึ้นเร็วมาก อ่ะ โอเค ตามนี้ เข้ามาที่ซองจดหมายแล้วนะครับ มารับของด้วย มีเหรียญกาชาแจกนะครับ อ่ะ ก็ต่อมาก็เดี๋ยวผมมีโค้ดมาให้ด้วย ผมบอกกันเลยว่าโค้ดรอบนี้ครับ สามสิบสี่ โค้ดนะฮะ แบบจุๆ แบบเป็น all code เลยที่สามารถใช้ได้กับเกมนี้ณตอนนี้เลย เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ครับ อ่ะ เดี๋ยวไม่ทันก็แคปไว้นะครับ ตามนี้เลยนะ ไปกันอย่างรวดเร็วครับ ของโคตรเยอะผมบอกกันเลย นี่ครับ ลูกอมกับทองนะครับ ต่อไปโค้ดที่สองครับ โก้โอ้ได้กาชาด้วยนะครับ ไปโค้ดที่สาม นี่ครับ ไม่ทันก็แคปไว้ได้เลยนะครับ อ๋อ เป็นเลขนี้ครับ ขออภัย นี่ ต่อไปครับ โค้ดที่สี่ อ่ะ โค้ดที่สี่นะ เรียบร้อย กาชาอีกแล้ว โค้ดห้า อืม ต่อไปโค้ดที่หกครับ โอเคไหม โอ้โห ต่อไปครับโค้ดที่เจ็ด แค่กดโค้ดก็หมดเวลาแล้ว Pocket Pixel อ่ะผมไม่นับแล้วกัน ว่ามันกี่ว่ามันกี่โค้ดแต่รวมๆแล้วประมาณ สามสิบสี่ โค้ดนะเดี๋ยวผมจะกดไปเรื่อย ก็ สามารถแคปจอได้ อ่ะ เอฟ บี ตรงนี้จะเหมือนกับเมื่อกี้แหละ ปัง โอ้โห ได้เกงโคกะมาครับ หนึ่งตัว โอ้โห แล้วผมได้ไปเลือกตัวละครเรียบร้อยแล้วด้วย ไม่เป็นไรช่างมัน เอาไว้อัพดาวแทน อ่ะ ไป วาเลนไทน์ ป้าบ โอ้โห กาชาเยอะมากละผมบอกก่อนเลยว่ากาชาโคตรเยอะนะครับ อ่ะ โค้ดถัดไปเลยครับ โอ้โห อย่างเยอะ อย่างนี้เนาะ ไป อือหือ กาชาเน้นๆ อ่ะ ไป เอ ที ยู อี นะครับ แปด บี ศูนย์ ดับเบิลยู นะฮะ Blow อือหือ กาชาอีกแล้ว เยอะโคตรอะผมบอกกันเลยว่าโค้ดเยอะมาก Q L D E L เก้า B L แบบนี้เนาะ ปาบ อือหือ ถัดไปนะฮะ Q เหมือนกันนะครับ E T แล้วก็ศูนย์นะครับ แล้วก็ตามด้วย L G I D yes โอ้โห กาชาอีกแล้วครับ ผมบอกเลยว่ากาชาโคตรเยอะ ต่อมาครับ เป็นสเต็ป Q เหมือนเดิมครับ Q L D E L เก้า B L โอ้โห เอาเขียนไปแล้ว มาครับ ต่อเลยครับ เฟสถัดไป Trick or Treat อันนี้น่าจะรู้เนาะ ปาบ อือหือ นี่มี Safari Ticket ด้วยครับ อ่า โค้ดถัดไปครับ จะเป็นเลขบ้าง ห้า เอส นะครับผม เอ็กซ์ พี สี่ C K W ปาบ ไปครับ ถัดไป Q K V T P H นะฮะ แล้วก็ X A ปาบเขาให้โหกาชา สุ่มกาชาได้อย่างเยอะ ต่อไปก็จะเป็น M K H M K H U V U V R Q แล้วก็ O นะครับผมตรงนี้ อ่ะ ไป เรียบร้อย โห เยอะมากนะฮะ ตรงนี้ ยังไม่หมดนะครับ ต่อไปก็เป็น ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เห็นไหม ผมบอกวันนี้โค้ดเยอะมากนะครับ ก็เอาไปแบบจุๆเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดดูหลายคลิปนะ ผมก็รวบรวมมาให้หมดแล้ว อันนี้เขียนไปแล้วนี่ ต่อไปครับ เอ็ม แปด P G J M หนึ่ง E ครับ แค่กดโค้ดก็หมดเวลาแล้วอะ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปเหมือนคลิปมาแจกโค้ดอะ แต่ว่ารีวิวไปในตัวด้วยนะครับ ทุกคนน่าจะเล่นกันเป็นเนาะ อาจจะเคยเล่นกันมาจากคอนโซลไหนสักคอนโซลหนึ่ง โอ้โห กาชาปองล้วนๆเลยว่ะ ต่อไปครับเป็นโค้ดครึ่งทางนะครับ ห้า U H C เก้า X D F นี่โค้ดนี้ นี่ปาเขาให้ครับใกล้หมดละ ครึ่งทางละ <laughs> Happy สองพันยี่สิบห้าครับ จัดมา โอ้โห โรตอม Encounter ครับ ได้ไอเทมดีมาด้วย ต่อไปเป็นคริสต์มาสครับ S R I S T M A S คริสต์มาสป้าบเขาให้ได้คุยด้วย Gen สาม Legendary Poke Fruit เฮ้ย คือตอนนี้เหรียญกาชาผมได้มา น่าจะร้อยเหรียญแล้วมั้ง เราจะเป็นแตงนะฮะ Thanksgiving Thanksgiving อ๋อ Thanksgiving ต้องมีนั่นด้วย T H A N K S Thanksgiving F บ้างครับ Z P O D P U G Y โหกาจะปองล้วนๆเลยว่ะต่อครับ อันนี้จะเป็นอันถัดไปเนาะ ตามนี้นะ โอเค ถัดไปครับ ดี เอ็ม เจ สองแปด ศูนย์ศูนย์ เอ็ม ปาบกาชาล้วนๆ ผมบอกกันเลยว่า รวย บี เอฟ เค ซี ดับเบิลยู ดี ไอ สุดยอด ต่อไปก็จะเป็นใกล้หมดแล้วนะครับ อีกประมาณ สามสี่ โค้ด เยอะจริงๆนะฮะ นี่ครับ ตามนี้เลยนะ ไม่ทันก็แคปไว้ M K L ห้า เยอะจริงๆนะ H หก C W ครับ อือหือ อ่ะกลายละเหลือแค่ สี่ห้า โค้ดเอง E O D สอง Y C N M M N นะ ขออภัย นี่ ต่อไปเป็น G เป็น T ก่อน T อ่ะ โค้ดถัดไปครับ T J G J K แปด M E ตามนี้เลยนะ มาตามโค้ดสุดท้ายครับ G F T C I C D U ครับ มา อ่ะ ใช้ไปละ ต่อไปก็จะเป็น Y C S นะฮะ แล้วก็ สาม X U M S โอ้ เหมือนเจอหมดแล้วทั้งหลัง R I P S U L K Q อ่ะ หมดเกลี้ยงแล้วครับ ก็ลุยกันต่อนะครับ อ่ะ ก็ได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย ได้มาเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ก็อย่าไปที่ออนไลน์รีวอร์ดตัวนี้เข้ามารับด้วย มันเป็นของเราจะได้รับ แล้วก็มีพวก อ่า มินิเกมต่างๆ quest ต่างๆ ที่เราต้องทำ นี่ครับ อันนี้ใช้เพชรนะ โอ้ มี มีเศษลูเกียนะครับ แล้วก็ login นะครับ ก็มีเพชร มีของแจกทุกวันนะฮะ อย่างนี้จะเป็นกิจเติมเงินนะครับ กิจเติมเงิน กิจเติมเงิน กิจเติมเงินหมดเลยนะตรงนี้ นี่ไปเป็นกิจเติมเงินทั้งหมดเลยนะฮะ อันนี้กิจกรรมใช้จ่าย เพชรใช้จ่ายทองนะพวกนี้ครับ Exchange อ๋อ นี่ทำกิจกรรมก็แลกเศษได้เป็นพวกโปเกมอนแฟลตปะ อืม สวยดีนะครับ นี่ก็รางวัล โอ้ รางวัล ผู้เล่นใหม่ แปด วันนะครับ จะได้พิกาชูเรสนะฮะ วันที่สอง แล้วก็ ในส่วนของ วันที่ห้าจะได้เป็นปูเทล่า วันที่แปดนะครับ จะได้เป็นแซบดอสอ๋อ ยังมีอีกหลายๆวันนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ อ่ะ โอเค ลุยกันต่อ ไปครับ ลุยต่อเลย ดูดิ เดี๋ยวให้ดูกาชาปอง โอ้โห ผมมีเหรียญกาชาปองอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเหรียญอะเอามาเปิดกาชาเลยปะล่ะ ดูดิ อันนี้จะเป็นกาชาโฮโอเนาะ ลูเกโอ อันนี้เป็นดีออกซี่นะครับ อันนี้เป็นตู้กาชาปองแมชชีนารีนะครับ โอ้เจ๋งนี่ว่ะ สามารถเลือก gen ได้นะ มันมี gen ให้เลือก เป็นถึง gen หกนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะเอา gen ไหนเนาะ อันนี้เป็น Held Item กับพวก ที เอ็ม ต่างๆเนาะ อันนี้ลูเกียกับโฮโอก็น่าสนใจครับ ดีออกซี่ก็น่าสนใจนะฮะ กาชาเลือก gen ก็น่าสนใจนะครับ ดูดิ อย่างเท่เลย gen ห้า แบ็คไวท์ก็สวยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองสุ่มเล่นๆก่อน อ่ะ สุ่มสิบครั้งดู มาซิว่าจะได้ตัวไหน สุ่มกาชาเลยดีกว่า โอ้ ได้ตัวนี้มาครับ เฮ้ย ได้เลซิลัมครับ อ้าว ได้เลซิลัมครับผม อ๋อ ได้โปเกมอนเทพเฉยอ่ะ นี่ได้เลซิลัมมาหนึ่งตัว ว้าว ผมสุ่มรีวิวสุ่มให้ทุก gen เลยแล้วกัน เอา gen หกได้ไหม gen หกมามองเซอร์เนอาร์ตไว้อยู่นะกับนกวาย ตัว legendary ของ gen มันอะ เกลือ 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 โอ้โห โอ้ ได้ไดโนเสาร์ร่างสอง โอเค นี่เกลือ ต่อไป gen สี่ครับ gen สี่มา เปิดเลย gen สี่ ปั๊บ gen สี่ gen สี่ อย่างเกลืออยู่ครับ ตัวธรรมดา วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับ โอ้ย มีโลตอม โอเค ไป gen สามเลยครับ จัดไปสิบเหรียญ สุ่ม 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 สุ่มนี้เอา แต้มมาสุ่ม หือ อย่างเกลือครับ โอเค โอเค เหมือนจะได้เลซิลัมมาตัวเมื่อกี้ตัวเดียวแหละ ที่เป็นตัว rare gen สองเลย มา โฮโอลูเกีย แล้วแต่มันมี rate up อยู่เมื่อกี้นะ อีกตู้หนึ่งของมันอะ เอาดิ ถ้าได้ตัวนั้นก็ไม่ต้องสุ่มต่อ อือหือ อย่างเกลือครับ เฮ้ย โปเกมอนแฟน ดู gen หนึ่งกันบ้างครับ gen หนึ่งก็เล็งมิวทูไว้ครับ แน่นอนเทพสุดก็น่าจะเป็นมิวทู หรือจะเป็นสามนกก็ได้ครับ เฮ้ย ฮิโตคังเงะ โอ้ย ตัวชอบเลย ตัวโปรดผมเลยครับ ฮิโตคังเงะเนี่ย เฮ้ย มีทันเดอร์ด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูตู้ rate up ดิ ตู้ rate up เป็นตู้ของดีออกซี่ครับ จัดมาครับลูกนี้ ยังไง โคตัส โคตัส อื้อหือ อาเคฮัน อาเคฮัน โอ้โห ไม่ออกครับ แหม ต่อไปเป็นตู้โฮโอบ้างครับ มา ก็ผมก็จะกดให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ง่ายๆ มีตั๋วกาชา ให้เราหมุนนะ ร้อยห้าสิบใบอ่ะ สบายสบาย อ่ะ คร่าวๆนะ ประมาณนี้ ก็ลองมาสุ่มหา เอ้ย เซเลบี โอ้ ได้โปเกมอนเทพครับ โอ้โห สองตัว ได้โปเกมอนเทพครับ สบายๆเลยครับ มีเซเลบีด้วยอ่ะนะครับ โคตรเจ๋งเลยนะครับ อ่ะ ทีมที่ผมเล่นก็จะประมาณนี้ครับ โอ้ มีเรซิลัมด้วยนะครับ ได้เทพตั้งแต่วันแรกอ่ะ คิดดูแล้วกัน โคตรดี อ่ะ ก็อย่าลืมทำ quest ให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ทำ quest ต่อได้เลยตามปกติ ก็เล่นประมาณนี้ครับ เกมเล่นไม่ยากครับ แค่เดินทำ quest แต่ว่ามันเป็น Open Map ด้วย ก็โค้ดแจกกันจุกๆครับ สามสิบสี่ โค้ดครับ รับไปเลย ในโค้ด สามสิบสี่ โค้ดเนี่ย จะมีพวกเหรียญกาชา ไอเทมต่างๆเยอะมาก กาชาได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเลยนะ ก็สุ่มกาชาได้ สิบห้ารอบอ่ะ ก็ได้น่าจะมีโอกาสได้เทถึง สิบห้า ตัว เมื่อกี้ผมได้มากดไปประมาณ เจ็ดแปด รอบได้มา สาม ตัวนะ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ อีไรซิลัมครับ โอ้โห อย่างเท่ครับ ดากอนเลน ดูดิ ได้ตัวเทพเลยครับ อืม อ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ รบกวน อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์นะผมกด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยละกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again สวัสดีครับ